ครับ พี่ก้องนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการที่เราจะทำงานคู่กับผู้นำเข้าหรือว่าตัวแทนนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะเอาสินค้าของเราเนี่ยออกไปขายนะครับ ออกไปเผชิญโลกนะครับ ในประเทศต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เราทุกคนเนี่ยเข้าใจก่อนก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ nature หรือธรรมชาติของตัวแทนนะครับ ผู้นำเข้าหรือว่าตัวแทนว่าเขามีธรรมชาติของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอามาปรับเปลี่ยนหรือว่าเอามา base ในการที่เราจะทำ strategy ส่งสินค้าของเราเนี่ยไปขายนะครับ อันแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของ <coughs> margin นะครับ ตัวแทนเนี่ย importer เนี่ยนะครับเขาชอบสินค้าที่มันมี margin สูงสูง สินค้ายิ่งมี margin สูงเนี่ยเขายิ่งอยากจะทำมากนะครับ ให้เราลองคิดกลับกันว่าสมมุติเราเอาสินค้าตัวหนึ่งมาขายเนี่ย ถ้ามันสินค้ามัน margin มันน้อยๆอ่ะเราก็ไม่ค่อยอยากขายใช่ไหมครับ เราก็รู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยน่าสนใจ แต่พอ margin มันสูงนะตามันโต เออ ตามันโตมันอยากจะขาย เพราะยิ่งขายมากมันก็ยิ่งได้กำไรมากถูกปะเออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า nature ของ importer หรือว่า distributor ของเราเนี่ยเขามักจะชอบสินค้าที่มันมามี margin สูงนะครับ เวลาเราทำ compare หรือเราทำ strategy เนี่ย เราจะได้ดู strategy ที่มันอิงกับชาวบ้านเขาด้วยคู่แข่งของเราด้วย ไม่ใช่ว่าเราคิด cost มาเท่าไหร่แล้วเราก็โยนไปเท่านั้นเลย มันไม่ได้นะ สุดท้ายแล้วคุณไปไม่รอดนะ ข้อสองนะ ข้อสองก็คือ ตัวแทนเนี่ย distributor ของเราเนี่ยเขามักจะเลือกสินค้าที่มันขายออกได้เร็ว สินค้าที่มันมี offtake ในตลาดสูงๆ เข้าใจป่ะ หมายความว่าไง หมายความว่าสินค้าเนี่ยเวลามันเขานำเข้าเข้ามาแล้วเนี่ยเขาไม่อยากเอามาสต็อกไว้นานๆ ยิ่งสินค้าที่มันมี demand สูงในตลาดสูงเนี่ยมีความต้องการสูงเนี่ยเขาก็ชอบเขาก็อยากที่จะนำเข้ามาแล้วก็กระจายออกไป เพื่อที่มันจะได้ทำ cash flow หรือว่าทำกำไรให้กับบริษัทของเขาได้นะครับ ข้อที่สามนะครับในเรื่องของการขายสินค้าที่อยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดนะครับ ก็คือไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคอมเมนต์ย่อมาว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสินค้าที่ขายในแบบ ราคาสูงๆเลยเนี่ยนะครับขายโดดไปเลยเขามักที่จะไป set ออฟฟิศเป็น rep office อยู่ในประเทศนั้นๆเลย คือเข้าไปทำการตลาดเชิงรุกเลยว่าง่าย โดยที่เขาเนี่ยอาจจะจับมือกับคน local นะครับ แล้วก็กำหนดราคาเองกำหนดแผนการตลาดเองใช้เงินลงทุนสูงนะครับ แต่ก็จะมีความมั่นใจว่า เพราะเขาต้องทำ ทำ strategy มาระดับหนึ่งแล้วว่าการเข้าไปในลักษณะนี้เนี่ย โอเคเซตราคาให้โดดเลย สูงกว่า ทำเป็นพรีเมียมขึ้นมานะครับ แล้วก็ลุยตลาดเอง ซึ่งการเซ็ตราคาที่ราคาแพงมากๆเนี่ย มันมักจะหาคู่ค้าที่ เขาเรียกว่าไง ใจตรงกันน่ะหาได้ยากใช่ไหมครับ เขาก็เลยต้องโรงงานหรือว่าเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยก็เลยมักที่จะเข้าไปในตลาดนั้นๆเอง แล้วก็ เซตทุกอย่างทำทุกอย่างเองเลยนะครับ ตั้งแต่นำเข้าเซตออฟฟิศกระจายสินค้าสร้าง sales team การตลาดนู่นนี่นั่น แล้วก็กระจายสินค้าไปทางต่างๆ เขาทำเองหมดเลย เพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยก็เป็น step ที่สามนะครับ อันที่สี่นะครับ ขายสินค้าที่มี innovation พอสมควร หมายความว่าไง ตัวแทนเนี่ย ในตลาดเนี่ยต้องเข้าใจก่อนเวลาเรา work กับผู้นำเข้า หรือว่า distributor เนี่ย เขามีสินค้าเข้ามาให้เขาเลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ บริษัทนู้นบริษัทนี้จากประเทศนู้นจากประเทศนี้เข้ามาเนี่ย จะให้เขาซื้อต้องการที่จะเอาสินค้ามาขายเขา เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวแทนเนี่ยเขามีสินค้าอยู่แล้วมากมาย เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเลือกสินค้าใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากจะดูว่าตัวนี้มันใหม่ มัน innovation มันดูแล้วมันจะตอบโจทย์ตลาดไหม มันแบบเข้ามาแล้วมันว้าวไหมอย่างเงี้ยนะ ซึ่งถ้าเกิดสินค้าของเราเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มพวกนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เขาเนี่ย สนใจนะครับ อะไรที่มันแปลกๆเข้ามาเนี่ยเขาสนใจเพราะว่ามันยังไม่มีการแข่งขันที่สูงในตลาดนะครับ อันที่ห้านะครับก็เป็นในเรื่องของ การขายสินค้าที่ vendor ช่วยเหลือก็คือตัวเราเนี่ยผม แทนว่าตัวเราเนี่ยเป็น เป็นผู้ส่งออกนะครับ เป็นโรงงานหรือเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเวลาเราส่งออกไป เวลาเราส่งออกไปแล้วเนี่ยคู่ค้าของเราเนี่ยเขาจะถามเลยว่า คือเขาอยากจะรู้ว่าเราจะ support อะไรบ้าง จะช่วยเหลืออะไรเราบ้าง ยิ่ง ถ้าเรามีแผนในการที่ทำ support มีแผนการตลาดสนับสนุน การทำโปรโมชั่น ต่างๆ พวกนี้นะครับ ทำแผนเสนอ ไปให้เขาด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ เวนคู่ค้าของเราเนี่ยเขาอยากที่จะเอาสินค้าของคุณเข้าไปขาย ไปเพิ่ม portfolio ใน list ของสินค้าของบริษัทเขา เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะเอาออกไปขายเนี่ย ผม แนะนำว่าคุณควรที่จะ เช็คนิดนึงก่อนว่าคุณมีแผนการตลาดที่อยากจะทำคู่กับตัวแทนเนี่ยอะไรบ้าง แล้วก็บอกเขาไปเลยนั่งคุยกันเปิดอกคุยกันเลยว่าอันนี้ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ เพื่อที่ เราจะ ได้เคลียร์กันตั้งแต่ตอนแรกๆ แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะครับ โอเค ส่วนข้อที่หกนะครับ ก็เป็น ในเรื่องของ credit term ผู้นำเข้าหรือว่าตัวแทนเนี่ยเขามักจะ prefer credit term จาก supplier ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าอะไร เพราะว่า ใน circle ของการขายในตลาดปลายทางเนี่ย มันก็ เป็นตลาดที่ มักจะไม่ได้จ่ายเงินสดกัน เช่นเราเอาของไปวางในห้าง Tesco Lotus Big C ต่างๆ เขาไม่จ่ายเงินสดคุณ นึกภาพออกใช่ไหม ดีล credit term หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เวลาเราขายให้ตัวแทนไปแล้วเนี่ย ขายให้ trader ของเราไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปกระจายต่อ เขาก็จะได้ credit term มาจากลูกค้าของเขาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลูกโซ่ที่มันต่อกันมา เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราพอที่จะ พอที่จะนะผมย้ำนะว่าพอที่จะ flexible ยืดหยุ่นในเรื่องของ payment term เนี่ยได้นะครับ เราสามารถให้เครดิตเขาได้เนี่ย แล้วเรามาดูในเรื่อง cash flow ของเราแล้วมันโอเคในเรื่องของบริษัท ว่ามันโอเคเนี่ย เราก็อาจจะให้ credit term กับคู่ค้าของเราได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าสองบริษัท บริษัทหนึ่ง เก็บเงินสดเลย กับบริษัทหนึ่ง ให้ credit term ทุกอย่างมาเหมือนกัน product เหมือนกันคุณภาพเหมือนกัน แล้วมาวัดกันที่ สองอันเนี่ย ผมถามว่าคุณจะเลือกใคร ถูกปะคุณก็ต้องเลือกคนที่ให้ credit term กับคุณ ฉะนั้นแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องให้ทั้งหมดนะ แต่ว่าเราลองดูว่าให้ได้ไหม แล้วเราทำเทอม เราทำ payment ให้มันรัดกุม เช่น เอา แอล ซี เข้ามาใช้ แอล ซี เก้าสิบ วัน แอล ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน พวกเนี้ย เพราะยังไงแบงก์มันการันตีอยู่แล้ว ถูกต้องไหม เราก็ไม่ต้องกลัวเราจะสูญเงิน เพียงแต่ว่าเราเป็นการช่วยเหลือ distributor ของเราเนี่ย ให้เขามี gap ที่จะไปทำงานในตลาดได้นะครับ แล้วเราเองในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นโรงงานเนี่ย เราก็ไป deal credit term กับซัพพลายเออร์ของเราเช่นเดียวกันซัพพลายเออร์ raw mat ของเราที่เราไปซื้อเนี่ย เราก็ดีลเป็น credit term เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลูกโซ่ที่มันวนต่อๆกันไป นึกภาพออกใช่ไหมฮะ มันก็เกิดเป็นวัฏจักรของธุรกิจขึ้นมา เพราะฉะนั้นข้อ หก เนี่ย ก็เป็นในเรื่องของ credit term ที่ Distributor เนี่ยเขา มักจะ prefer ถ้าเกิดว่า supplier เนี่ยหรือหรือเจ้าของแบรนด์เนี่ยสามารถที่จะ flexible ให้ credit term เขาได้ เขาจะ happy มากนะครับ โอเคก็ ทั้งหมดนี้นะครับ หก ข้อนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เป็นธรรมชาติเป็น nature ของ ของ distributor นะครับ ที่เขา มักจะมีลักษณะนิสัยอย่างนี้นะครับ เรารู้ทั้ง base ทั้ง หก อันนี้แล้วเนี่ย แล้วเราก็เอาไปปรับใช้นะครับ เราสามารถเอาไป ปรับใช้เอาไปวัด ที่เวลาเราคุยเจรจาการค้าแล้วเนี่ย เราอิงจากทั้งหมดเนี่ยว่าเรา เข้าใจเขามากน้อยแค่ไหน แน่นอนมันก็เหมือนกับการที่เราเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมแนะนำว่า เวลาเราทำงานกับตัวแทนหรือ distributor เนี่ย เราต้องเปิด พยายามเปิดให้หมด อะไรที่เราเปิดได้นะ แล้วเราก็ขอให้เขาเปิดให้หมด มันเหมือนกับว่าวันนี้เรากำลังจะ เรากำลังจะทำงานจับมือร่วม ร่วมกันทำธุรกิจ กำลังจะแต่งงานกันแล้วเนี่ย ถ้ามันเราไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน หรือเราไม่แฟร์ต่อกันเนี่ย เวลาต่อไปมันเกิดอะไรขึ้นหน่อยแล้วเนี่ย มันมีปัญหาขึ้นนิดนึงแล้วเนี่ย ลูกค้าคู่ค้าเราเขาก็จะสวิตช์เราได้ง่ายมาก เขาก็จะไปหาเจ้าอื่น เพราะมันมันโลกนี้มันไม่ได้มีซัพพลายเออร์แค่เราเพียงเจ้าเดียว ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้ว การที่เรารู้เขา เราเข้าใจ nature ของเขาแล้วเนี่ย แล้วเราก็เอามาปรับใช้กับของเรา ก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ย ทำ คู่กัน ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ